สวัสดีครับ อีกคลิปนึงครับนะครับเช้านี้ ครับอีกคลิปนึงครับนะครับเช้านี้นะครับให้ทุกคนมองเห็นนะครับ ความจริงของช้างมันอยู่กันแบบไหนนะครับ ระหว่าง ช้างที่เอาไปล้ำอยู่กับทีที่คุณบอกว่าคุณไม่ทรมานช้างคุณไม่หากินกับช้างนะ แล้วก็ช้างที่ว่าอยู่เลี้ยงกับวิธีบ้านๆเดิมๆเดิมๆจริงๆอะครับเนี่ยครับความสุขมันอยู่แบบไหนครับนะครับตอนเช้ายามเช้านะครับ นูฮอกนะครับ ซื้อปักอยู่นะครับดูช้างครับ ช้างในคลอเคลียนะครับอยู่กับตัวผู้ตัวเมียอยู่กับเพศตรงข้ามนะครับ แล้วก็ได้ทำงานเวลาการทำงานนะครับ นะครับเหมือนวิธี ช้างบ้านนะครับนะครับอยู่กับคนอยู่กับบ้านคนนะครับอยู่ในครอบครัวตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานนะครับสัตว์นะครับก็ต้องพา ไปทำงานนะครับ นะครับ แล้วก็บอกว่านะครับพวกเราทรมานช้างนะครับนะครับหากินกับช้างหากินแรงงานสัตว์นะครับดูกันครับนะครับว่าความสุขครับ เปิดใจรับครับแล้วก็รับชมนะครับ นะครับ ดูกับนวลตัวนู้นก็รองเรียกกันนะครับเล่นกันนะครับดูกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยฝั่งโฟกัสครับนะครับ ฝั่งนุ้งนิ้งนะครับ นะครับคุณแม่ น้องชบาแก้วนะครับดูเล่นนะครับลอยนะครับเล่นกันดูครับ เรียกกันเอะอะเอะอะนี่ครับคือความสุขนะครับความสนุกสนานความเพลิดเพลินของช้างนะครับนะครับ ดูครับนะครับ ควานก็ปล่อยเล่นนะครับจะเล่นอยู่แบบนี้ครับป่าต้มครับความสุขครับนะครับ ผ่านมามาตั้งปีกับชีวิตนะครับ นะครับป่าต้มนะครับตั้งกับแมคโครตั้งทำไม้ทำไรสารพัดครับก็จะมาวันนี้ครับแต่ว่ามายึดอยู่ที่ช้างนะครับ ยึดอยู่ที่ช้างเพราะความรักเพราะความชอบนะครับนะครับ ดูครับนะครับ นะครับตัดสินนะครับสังคมตัดสินได้เลยนะครับว่า ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรนะครับช้างที่เอามาล้ำเข้าโรงอยู่กับทีครับที่คุณบอกว่าคุณไม่ เอาช้างมาลากไม้คุณไม่เอาช้างมาแห่นาคคุณไม่เอาช้างมาไล่สดนะครับคุณไม่เอาช้างมาทำโลซ้วยนะครับคุณไม่เอาเอาช้างมาใช้แรงงานต่างๆแล้วก็ล้ำให้กินอาหารอยู่กับทีแล้วก็พุกลักข้าวโรงนะครับอยู่กับทีครับนะครับดูครับนะครับ ว่าแบบไหนจะมีความสุขกว่ากันนะครับนะครับ นะครับของคุณผสมพันธุ์ได้ไหมนะครับนะครับถึงขั้นบรรลุหรือยังนะครับที่ว่าจะผสมพันธุ์ช้างนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ นะครับสำเร็จแล้วไหมนะครับนะครับ นะครับเนี่ยอย่างที่ที่ทุกคนบอกครับ นะครับพอเข้าวงการช้างมาเมื่อวานซืนนะครับยังไม่ย่านมที่ในวงการช้างนะครับอย่างเด็กนะครับร้องแว่ร้องแว่อยู่เลยแต่ว่าพยายามจะอวดเก่งนะครับนะครับ นะครับ มาอวดดีอวดเก่งนะครับมา ว้านะครับ คุณหมอไอดอลของคนคนไทยทั้งประเทศชาวช้างนะครับว้า รู้ดีแค่ไหนเรื่องช้างอาบน้ำแบบโน้นแบบนี้นะครับเราพูดนะครับผมพูดเรื่องจริงนะครับนะครับผมช่วงนี้ครับทีมงานหม้ออยู่ภาคใต้นะครับอยู่ภาคใต้นะครับ เอามาอาเอามาตรวจลงมาตรวจสุขภาพช้างนะครับนะครับนะครับแล้วก็ ก็มีความคิดนะครับอย่าเดินผ่านหน้าช้างหนึ่งตัวปลายไม่ได้ อย่าเดินทีหลังไม่เอา ไม่ใจกว้างเนาะซึ่งซึ่งซึ่งไม่ดนไม่เกี่ยวไม่ได้ก็อย่าไปเชื่อมันนึ่งนึ่งนึ่งในลานอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ อย่าตัวที่ตัวที่ว่า มันไม่โดนไม่เกี่ยวไม่ใส่เคยอย่างนี้ตัวนั้นเลยเมื่อกี้มีไม่ไปมาเพราะว่าเชื่อใจมัน นะครับ ก็คือแต่ละปีนะครับแต่ละปีนะครับปีหม้อมาตรวจสุขภาพช้างอย่างที่ผมเรียนนะครับทุกคนนะครับว่าช้างที่นี่นะครับนะครับปีนึงนะครับย่างตำแล้วซ่องกลางนะครับที่ได้ท่ายพยาธิที่ได้กินยาบำรุงที่ได้ผ่านสายตาหม้อนะครับทีมหม้อนะครับทั่วประเทศไทยจากลำปางจากสวนสุรินทร์นะครับหรือว่าจากกระบี่จากของถีจากหกร้อยมาดูแลสุขภาพนะครับนะครับช้างนะครับถ้านักหน้าตาก็ค้นไปโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นมีข้าวได้แจ้งมาไม่ไม่อัปเดตไม่ไม่นะครับในวงการของหม้อนะครับวิชาการการกระทำเรื่องเกี่ยวกับช้างนะครับ ก็ก็มาแจ้งพวกเรานะครับนะครับด้วยความเคารพนับถือนะครับแล้วก็พวกเราก็พร้อมที่จะทำตามนะครับนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับปีนี้บอก ปีหม้อบอกว่านะครับนะครับอาบน้ำช้างมาเกินไปคัดทู่ตัวมาเกินไปก็ไม่ส่งผลดีต่อช้างนะครับนะครับนี่ครับนี่คือนี่คือ อ่าคุยกันนะครับนะครับซึ่งเป็นทางการไม่เป็นทางการก็คือจริงไม่จริงนะครับพวกเราทดลองได้พิจารณาได้แล้วก็พวกเราอยู่กับช้างมาตั้งแต่เด็กครับนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อครับนู่นพ่ออยู่ครับนู่นพ่ออยู่นะครับนิ้วยืนนอนกับบ้านนู่นพ่อยังไม่ตายที่ครับนะครับ นะครับ นะครับ นะครับแล้วก็มามาพิจารณากันดูครับว่ามันจริงไม่จริงมันดีไม่ดีนะครับนะครับอย่างที่แกบอกหรือไม่เออก็ดูเลยว่ามันจริงนะครับมันจริงคิดว่ามันความจริงมากนะครับเนี่ยตู้ตัวตอนเช้าก็คือทู่นะครับนะครับ แต่ว่านะครับเมื่อผีบ้าเราบางคนนะครับคัดจนว่าเป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับคัดทุกซอกทุกมุมนะคัดเล็บคัดได้นะครับนะครับจนว่า เออผิวนั่งช้างบางหมดแล้วครับนะครับเป็นสีชมพูแล้วนะครับนะครับถือว่ามันบางแกว่ามันมันมันทะลอกมันบางเกินนะครับนะครับแกสีชมพูอันที่แดงก็คือเลือดนะครับเลือดที่ว่าผิวนั่งทำไมผิวนั่งบางแล้วก็เห็นเลือดนะครับสีชมพูนั่นนะครับนะครับนะครับช้างนะครับถุงกาโอครับนะครับเคยเล่าปีบ้าเรานะไม่ใช่ถุงกาโอแล้วครับคนนั้นนะครับนะครับสุดที่รักที่สุดแล้วครับนะครับ แล้วแกบางทีก็แกก็นั่นนะครับอะไรไม่ไม่วะให้ให้น้องๆนะครับได้ทำตามนะครับสิ่งที่ดีต่อช้างที่ต่อน้องนะครับลองพิษลองตู้นะครับนะครับคือคนนี้ครับนะครับหรือว่าความสุขของช้างครับดูมาเต็มแล้วครับเนี่ย นี่ครับ งางามไม่เจือกับหัวเชือดนะครับดูครับโอ้ยเอ็นละชื่นใจนี่พี่น้องครับช้างเองครับช้างเองครับนะครับ ดูครับนะครับ ควานนี้รถตายมาบนโค้ครับนะครับดูครับดูครับครับด้วยความรักช้างโยกความรักครับดูครับเห็นไหม ดูครับ ครับ นะครับ แต่ว่าเข้ามาจะเม่นมาเที่ยวว้ากันปาปางช้างกำมะลาใช้แรงงานสัตว์นะครับใช้แรงงานสัตว์หากินกับแรงงานสัตว์นะครับใช้ถูกต้องครับแต่ว่ามันสมศักดิ์ศรีหรือเปล่าครับนะครับอยู่ในความเหมาะสมหรือเปล่านะครับนะครับไม่ใช่ว่า พอคนตกคนคนตกแล้วนะครับโรงช้างพังนะครับรับบริจาคนะครับรับบริจาคนะครับก็มีส่วนรวมเป็นเป็นส่วนรวมนะครับในการดูแลช้างนะครับแล้วช้างของเคยครับนั่นช้างของคุณไม่ใช่ครับไม่ใช่ของทุกคนที่ครับนะครับนะครับ นะขนาดช้างของแผ่นดินนะครับนะครับก็ยังไม่เคยเข้าไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวข้องเลยครับชาวบ้านนะครับไม่ให้ไปลอดท้องช้างไม่เต้ครับ เบื้องบนเบื้องสูงแต่ว่านะครับที่เขาสัมผัสได้แล้วองครักษ์นะควานตะวันนะครับนะครับมาจากน้อยครับนะครับนะครับที่ว่าให้ทุกคนเป็นส่วนรวมในการอ่าเวลาพอหน้าแรงคาดน้ำก็ให้บริจาคน้ำนะครับอืมบริจาคน้ำให้ให้ให้ได้กินให้ช้างได้กินให้ช้างได้ได้ได้ดื่มได้จ่ายได้อาบนะครับแต่พอมาหน้าฝนฝนตกหนักนะครับอืม เต็นท์พังนะครับเต็นท์พังโรงช้างพัง แล้วก็ข้อรับข้อให้ทุกคนเป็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 นมีส่วนในการในการสร้างสร้างสร้างโรงช้าง มัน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 แต่ว่าบ่ไม่ให้กินกับช้างอืมไม่ให้กินกับช้างนะไม่ให้กินกับช้างนะครับนะครับนะครับทุกคนตบทวนเลยครับพิจารณาเลยครับนะครับนะครับ แล้วก็เมื่อสมาชิกในครอบครัวนะครับถ้าเกิดว่าได้ลมตายนะครับไอ้บังตายไปเนี้ย นะบังบังตายก็ต้องทำพิธีตามตามกฎศาสนาอิสลามใช่ไหมบังต้องฝังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมใช่เนี่ยคนที่รักนะครับไม่ใช่เอาไอ้บังมาจำเละนะครับชิ้นเป็นชิ้นส่วนเอานิ้วเอานิ้วเท้ามาแล้วก็เอาไอ้บังไปค่ายนะครับไปหากินโต๊ะนะครับนี่คนที่รักกันนะครับนะครับเปรียบเทียบง่ายๆครับนะครับ นะครับ นะครับ <laughs> ได้เป้นะครับก็ไอ้ไอ้ตังข้าวเปล่ามันนี่ครับได้เป้นี่ปลอมเป้ปลอมเลยนะครับใส่ เอ็น คิว อาร์ code หรือว่าไปไปบริจาคได้ได้เป้นะครับก็ไอ้ก็ไอ้มันแต่ว่าไม่หากินกับช้างนะนะนะช้างไม่ลากไม้ช้างไม่ช้างไม่เดินแขกเหมือนคนสุรินทร์ช้างไม่ไม่ไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวออกมาดูครับที่มันพูดครับแล้วพอสุดท้ายนะครับแล้วก็มาเที่ยวยุแยงให้คนสุรินทร์ให้คนใต้ทะเลาะกันนะครับดูครับนะครับให้ทะเลาะกันนะครับห้าว่าพวกเราคนใต้ไปโจมตีช้างสุรินทร์มั่งอ้าว่าพวกเราไปโจมตีช้างเหนือมั่งช้างสุรินทร์มาโจมตีช้างใต้มั่งดูความสกปรกกับนะครับของคนนะครับทุกคนพิจารณานะครับเห็นตาสว่างกันหมดแล้วกับทุกวันนี้นะครับนะครับนะครับรักช้างอนุรักษ์ช้างแต่ว่าเวลาช้างตายเอาช้างอุ้งตีนช้างห้างช้างไปค่ายถูกจีนส่วนทำไสยศาสตร์ทำกุญไส้ความอุบาทนะครับนะครับ นะครับนะครับเนี่ยครับวิถีชีวิตนะครับความสนุกสนานนะครับนะครับยามเช้ามันมีความสุขนะครับความสุขหาซื้อไม่ได้นะครับหาซื้อเงินทองไม่ได้บางสิ่งบางอย่างนะครับไปดูไป ดูครับนะครับ นะครับ นี่ก็มาหลังจากผสมพันธุ์ครับดูกับเตี๋ยวเวลว้าวแล้วเตี๋ยวเดินเล่นกับก่อนทำงานนะครับบรรยากาศนะครับนะครับนะครับเนี่ยครับผมถามจริงว่าเคยมีความสุขมากันนะครับนะครับซื้อช้างไปล้ำอยู่กับทีที่เอาช้างออกมาที่ต้องควานสองสามคนนะครับควานสองสามคนแล้วก็บอกว่าเลี้ยงช้างเป็นถ้าเลี้ยงช้างเป็นมึงเอาช้างไปถึงเอาเอาเอาหอกหรือว่ามีตะข้อได้เนี่ยมือเปล่าเนี่ยมึงเข้าไปแก้ช้างเลยมึงจูงหูออกมาที่มึงขี้ไหมมึงบอกไม่ขี้มึงจูงหูออกมาที่เฮ้ย กูไม่ชอบแล้วแล้วนี่มาว่าพี่หม้อกู เออ มึงไม่เคยอะไรตั้งสักอย่างเดียวชาวบ้านประชาชนเขาก็บอกแน่จริงไงมึงสาบานก็ไม่สาบาน เออ เพราะสิ่งที่มึงพูดมาเป็นความจริงอะข้อหลักฐานก็หลักฐานพอชาวบ้านเด็กนะครับ เอาหลักฐานมาให้บอกว่าไม่เป็นความจริง จำนวนหลักฐานอยู่ป่านานนะความบูบาทของคนนะ แต่ไปเรื่อยนะครับนะครับช้างเป็นของ ทุกคนนะครับนี่ของป้อมป้อมไม่เคยก็รับบริจาคจากใคร เออ มึงไลฟ์สดก็ไลฟ์สดไปเลยนะเหมือนป้อมข้อยัดเอ้ยเหมือนข้องพลายจงพลายหม่ำ channel นะ ก็ออกมาไล่ครับก็คือไล่เลยนะครับเนี่ยผมต้องการข้อเศร้าก็ความช่วยเหลือนะหนูนู่นนี่มึงพูดมาตรงๆเลยนะครับจัดเจนนักเลงนั่นนั่นนั่นถูกต้องแล้วนะครับ ไล่ไล่ไปเลยนะครับวันนี้ไม่มีอ่าคะแนนไอ้กับจางเลยก็คือข้อสักสิบคะแนนจากสิบตากาได้ก็ก็มาตั้งพูดตรงๆไปเลยไม่ใช่เหมือนพวกครูพวกนี้ถึงไม่หากินกับช้าง ชาวช้างก็อยู่เป็นก็ทำเป็น มึงอันเด็กเมื่อวานซืนนะ คนสุรินทร์ไปหม่ำ channel หรือว่าช่องไหนตามแต่ เมื่อวันนี้ก็คือมาไล่สิบตากายี่สิบตากาก็พูดไปเลยนะครับนะครับก็พูดตรงๆก็มีศักดิ์ศรีนะครับก็พูดตรงๆก็น้ำก็น้ำไม่อายนะครับ นะครับ ก็ไม่มีเลี่ยมก็พูดตรงๆเลยวันนี้จางก็ไล่สักสิบตะกายี่สิบตะกาก็อะไรมันนี้ก็ก็จบก็ทำโรงจางงบทำโรงจางเคยที่มาจากต่างประเทศได้เป็นเพื่อห้าร้อยหกร้อยจะเป็นร้อยโน่นมานี่แต่ว่ามันไม่เหมือนกับจองบางจองนะครับที่มันสกปรกอุบาทนะครับ อ่างเบืองสูง อ่างเบืองบน เดี๋ยวกู้แค้นประชาชนนะครับเคยไปเที่ยวพูดเคยไปตำหนิตีเตียนนะครับ นะครับมันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันไกลนะครับแล้วก็มีน้ำซ้ำนะเที่ยวยุแยงให้จางใต้จางเนื้อจางอีสานทะเลาะกันนะครับชัดเจนไหมครับนะครับนี่ความสบายสบายใจนะครับดูครับนี่นี่ความเหนียวต้องลงไปนะครับ อย่าเที่ยวสร้างภาพนะครับเอาจางลงซะแล้วก็เนี่ยจางมีซะมีอาบน้ำแล้วนะครับให้ทำให้ได้ทุกวันกันทำให้ได้ทุกวันก่อนนะครับนะครับแล้วก็คอยมาพูดคอยมาโม้คอยมาแก้ข้าวนะ โอ้ นี่คือความเป็นจริงนะครับดูครับนี่นี่ลงมาลงซะไม่ลงซะนี่รออืมอืมความสุขไหมอะไรกันแตกต่างกันตัวล่างนู้นผาแยงแล้วรอทำงานเออ แต่ไม่น้ำซ้ำนี่พวกเรากลายเป็นคนไม่ดีนะครับพวกมันดีนะครับ นะครับ โอ้โน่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 จางจางจางผิวเพื่อมานั่น ฮะ เดี๋ยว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 เอามาไล่สดรับบริจาคไอ้ขาโน้นขานี่ก่อนไม้นั่นก่อนน้ำน้ำฮะ ฮะ ฮะ เอามาเอาเอามา ทิ้ง คิว อาร์ code แล้วก็รับบริจาคขายาทุบนี่ขายาทุบขากาแฟก่อนไม้ปลาต้ม เด็กมันว่าเราอีบอบกันแล้วครับวันๆนะครับนะครับ โอ้ยนะครับ เราไม่ทำทำไม่ได้ครับมันเอาเบื้องสูงมาแอบอ้างมันติดติดร่างติดติดคุกพวกเราปกป้องนะครับ ปกป้อง พอปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เคยจะเป็นยังไงก็ตามแต่สิ่งที่ว่าต้องปกป้องไว้คงไว้นะครับคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับนะครับส่วนเรื่องการเมืองการเมืองใครจะเป็นอะไรยังไงก็ตามแต่ครับแต่ว่า อันนี้ครับคนไทยผมว่าไม่สมควรนะครับที่ว่าจะไปแอบอ้างไปจับจ้วงนะครับเบื้องสูงโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือพวกเรานะครับนะครับ นี่คือพวกเรานี่คือทีมงาน Changhai นะครับ Changhai Channel ครับนะครับนะครับ ดูครับเช้าเช้าครับนี่คนทำงานนะดูครับเห็นไหมครับ นะครับความสุขความสุขอยู่แบบไหนครับนะครับนะครับดูกันเอาเองครับนะครับความสุขอยู่กันไหมดูกันเอาเองนะครับนะครับ นะครับ ดูกันเอาเองนะครับ นะครับ คืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ว่าคัดนะครับต่อการกระทำของของของ พวก ที่ว่านั่นนะครับนะครับไม่ไม่ประสงค์ดีนะครับก็จะไปด่าจะไปว่าเขาเร็วมึงไม่อยากนมที่ในวงการช้างนี้นะ ไม่ได้สักเสี้ยวเดียวของพวกเราเลยนะ ถูกซอกถูกมุมพวกเราผ่านมาหมดแล้วแต่นี่มันมาถึงมาจับจางเลยมาหนังในห้องแอร์แล้วก็จะไลฟ์สดจริงคือต้องเฟกนะครับต้องเฟกต้องไปอยู่ต้องโรงที่เดิมนะครับนะครับถูกซอกถูกมุมไม่ใช่ทำได้แบบนี้นะ แล้วก็บอกมาโอ้โมมันสุดยอดปนนปนีอ่านหนังสือนี่ครับนะครับอ่านหนังสือนี่เคยกับพูดได้เคยกับแรงได้นะครับทฤษฎีนะครับแต่การกระทำมามาวัดกันนี่มา มึงกล้าสาบานไหมนี่ก็ทายอยู่ก็ก็แล่อยู่นี่ นะว่าเจ้าเจ้ามาให้ชื่นใจจากที่ไว้นะนะบอกกับพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ต่างไล่นะครับจุดถูกกี่ดอกก็ตามเต้นะครับ สิ่งที่บ้านมาที่พูดมานี่คือเป็นความจริงถูกประการนี่ถ้าไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่เป็นความจริงก็มีอันเป็นไปในป่าในสามัญเจ็ดวันนี้สักทีว่าพวกเราจะได้คลายข้องใจแล้วก็ได้ไม่ต้องไปเที่ยวอะไรกันมากมายนะครับในวงการช้างนี่วงการช้างนี่เคยเที่ยวเที่ยวเล่นสกปรกนะครับพวกเราต้องโดนนะครับพวกเรามาก่อน แล้วก็มาทำลายวงการช้างไม่ได้นะครับนะครับเสียชื่อนะ ฝากไว้กันนะครับสะช้างก็เหมือนกันครับบอกเลยว่านี่ก็น่ากวานช้างนี่ลูกน้องนี่ตายไปนะไม่อยากคิดว่าพ่อว่าแม่ว่าพี่น้องว่าลูกว่าเมียตายไปผมตามจริงว่ายี่ไอ้ผมเอาป่าต้มไปถึงปุ๊บอย่าพึ่งเผาอย่าเผาเว้ยไปแจ้งไปแจ้งตายไปแจ้งเกิดแกไปแจ้งตายแกอำเภอเร็วเอาป่าต้มมาซับนิ้วมาแจฟิตจะซื้อตู้เย็นมันต้องดำหน่วยเอาน้ำแกงมาแช่เอาป่าต้มมาหู้ป่าต้มไปใกล้เอาเล็บป่าต้มไปใกล้เอา ทุกสิ่งทุกอย่างเอาป้อมป่าต้มไปใกล้นี่มันมันสมควรเลยไหมครับนะครับแล้วก็มาเที่ยวบอกว่าทุกคนตามบอกว่าทุกคนบอกว่ารับไม่ได้ก็มันสกปรกอย่างนู้นวันนี้กะลีบ้านกะลีเมืองมันบอกว่าคุณยังไม่บรรลุบรรลุพ่อบรรลุแม่มึงนะ ไอ้ยานะครับนะครับ นะครับ ซื้อนะครับจองก้าวนะครับข้าวนะครับนะครับออกมานะครับเราก็ติดตามข่าวนะครับนะครับไม่ได้โจมตีใครนะครับแต่ว่าข่าวที่ออกมานะครับสถานข่าวออกมามันรับไม่ได้สำหรับวงการช้างนะครับคนรักช้างนะครับนะครับ มันมันสกปรกเกินนะครับจิตใจทำด้วยไรครับนะครับ นะครับ นะครับ โอ้มันสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆครับไม่ไม่ไม่ไหวครับนะครับ ดูครับตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งรอรับแค่อีกตัวหนึ่งอีกเชือกหนึ่งนะครับภาษาบ้านเรียกเป็นตัวช้างครับนะครับเรียกตามความเป็นจริงเรียกเรียกที่ว่าเขาเรียกอยู่นะครับนะครับบ้างเป็นทางการก็เชือกนะครับนะครับ นะครับดูครับเล่นครับดำน้ำนะครับนะครับ อืม นี่ความสุขครับนี่ความสุขไหมครับนะครับเลขกันนะครับ โอเคครับอากาศดีวันนี้ครับลูกค้ามาคอยมาไม่ดูแล้วแต่วันนี้คนตกกับจักลมแรงกันมากันระนาว <laughs> นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่าป่าต้ม <laughs> วันนี้อากาศดีลูกค้าไปไหนวะ <laughs> โอเคครับนะครับ ครับดอกรักเบ่งบานอยู่บนต้นงิ้วหรือเปล่าครับเลขกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.